อ่าสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาเพิ่มในส่วนของยอดอ่าไลค์ยอดถูกใจของ TikTok นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะ เพื่อนๆก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ได้เลยนะอ่ะหรือว่าเพื่อนๆที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะผมจะเป็น คิว อาร์ Code ด้านล่างให้เพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมให้เพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้กันก่อนได้เลยนะคลิกเข้ามาแล้วผมเพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้นะผมอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะผมติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้นะผมก็กดสมัครใช้งานกันได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆไปลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนๆจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนๆจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นตรงกลางหน้าจอด้านบนตรงนี้นะผมเป็นโลโก้หลากหลายโลโก้เลยนะเพื่อนๆเลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยนะผม เลื่อนลงมาเพื่อนๆจะเจอหมวดหมู่ตรงนี้เลยนะครับคลิกเข้าไปแล้วก็มีหลากหลายหมวดหมู่ให้เพื่อนๆเลือกเลยนะผมเพื่อนๆเลือกในส่วนของเพิ่มหัวใจตรงนี้ได้เลยนะ อันในส่วนของบริการนะผมก็มีหลากหลายบริการให้เพื่อนๆเลือกเลยนะผมก็เลือกไปบริการที่เพื่อนสนใจได้เลยนะก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะผมอ่านเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาในส่วนของลิงก์นะผมไป copy ลิงก์คลิปวิดีโอที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มยอดไลค์กันได้เลยนะเอาเป็นคลิปวิดีโอนี้นะผม copy มานะครับหรือว่าใครที่ใช้ในมือถือนะผมจะเป็นปุ่มแชร์ตรงนี้นะผม ก็จะมีคำว่า copy หรือว่าคัดลอกลิงก์อยู่นะคลิกเข้าไปนะครับ กดวางลิงก์ได้เลยนะผม ก็เพิ่มไปสัก หนึ่งร้อยไลค์แล้วกันนะผมตอนนี้ยอดไลค์ของผมอยู่ที่สี่สิบเอ็ดไลค์สี่สิบเอ็ดถูกใจนะผมแล้วก็กดส่งได้เลยนะ อ่ะพอขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดไลค์ยอดถูกใจของเรากำลังเพิ่มขึ้นมานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะในระหว่างที่รอนะเดี๋ยวขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยละกันนะผมในส่วนของเมนูบริการเราจะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆนะผม เอาเพื่อนๆสนใจบริการไหนนะก็สามารถมาเลือกดูกันได้เลยนะ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตอนนี้นะผมเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะผมตรงนี้ก็เป็นสัตว์ไอบริการที่เราเลือกไปนะ สถานะก็จะบอกอยู่ตรงนี้นะผมรอดำเนินการนะถ้าเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยให้เพื่อนๆเลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมีสองช่องทางการเติมให้เพื่อนๆเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet นะผมเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะผมก็ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดจ่ายได้เลยแล้วขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้นะผมเข้าแอปธนาคารที่มือถือแล้วก็สแกนจ่ายได้เลยนะผมยอดเงินของเพื่อนนะจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้คนอื่นๆได้เลยจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะผม ในส่วนของเมนูตั๋วช่วยเหลือนะผมหากเพื่อนๆ มีปัญหาต่างๆแล้วผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะผมก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมหรือว่าจะติดต่อผ่านแลอ่าไลน์ตรงนี้นะผมไลน์แอดหรือว่าตรงนี้ก็ได้เลยนะผมไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปนะผมจะเป็น คิว อาร์ code ให้เพื่อนสแกนแอดไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ ตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของยอดไลค์ของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมตอนนี้ สี่สิบเอ็ด ไลค์เดี๋ยวลองกด refresh ดูสักหนึ่งทีนะ อ่ะเรียบร้อยนะผมจาก สี่สิบเอ็ด ไลค์เมื่อกี้นะผมเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ไลค์เลยนะครับถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผมเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามยอดแชร์ต่างๆให้กับเพื่อนๆนะผมหากเพื่อนสนใจใช้งานเว็บไซต์นะผมก็สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยนอกจาก TikTok ที่ผมพาเพื่อนๆทำไปนะผม YouTube Facebook Instagram นะผมหรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับนอกจากเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามหรือว่ายอดอื่นๆนะผมก็สามารถทำได้นะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ